เอาละครับกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะฮะกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมครับวันนี้ผมแวะมารีวิวนะฮะรถเข้าใหม่ของเราอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว Isuzu D-Max Hi-Rider นะครับตัวนี้เป็นตัว Space Cab ยกสูงนะครับตัว 1.9L โฉมปี 2016 นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ 120,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับพิเศษตรงจุดหนึ่งก็คือเขามีการนะครับเสริมโช้คขึ้นมานะครับนี่เป็นตัวแผ่นเป็นตัวรองโช้คนะเขียวๆเนี่ยฮะ รถคันนี้สูงขึ้นเนี่ยประมาณ 2 นิ้วนะครับผมเอาไว้หนีน้ำท่วมได้เลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมโฉมปี 16 นะครับออปชั่นเป็นไงนะครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปได้ดูกันเลย ก่อนจะเริ่มรีวิวนะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูตัวรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max Hi-Rider Cab นะครับตัว 1.9L นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Space Cab เปิดแคปได้นะครับโฉมปี 16 นะครับสีขาวนะฮะมาพร้อมกับเลขไมล์เนี่ย 124,000 กว่าโลนะครับผมคันนี้รถสวยเดิมเลยนะครับราคาตั้งขาย 489,000 บาทนะครับราคานี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับกดกู้เต็มจัดเต็มได้เลยนะครับผมสำหรับตัวโฉมนี้นะครับเป็นตัว L นะครับผมออปชั่นก็ให้มาก็พอสมควรเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์รมดำนะครับตัดนี่เลยตัวโคมภายในของเขาเนี่ยจะเป็นตัดเป็นโคมรมดำนะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับตัวไฟที่เป็น multi-reflector ไฟสูงอีกหนึ่งดวงนะครับผมตัวไฟเลี้ยวเนี่ยโคมเดียวกันเลยอยู่ด้านบนนะครับผมรุ่นนี้ไฟ daytime จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่ไล่ตัวนี้ขึ้นไปเลยนะครับไฟตัดหมอกนะฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ไฟตัดหมอกเป็นหลอด multi-reflector นะครับพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะครับผมตัวกระจังหน้าของเขาก็เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงที่เป็นตัวเซ็ตกันชนหน้าเลยนะครับทำมาได้ matte ค่อนข้างจะสวยงามพอสมควรทีเดียวนะครับผมคันนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับคันนี้เนี่ยเขามีการนะครับเสริมนะครับเป็นตัวแผ่นรองโช้คนะครับนี่ตัวสีเขียวนะครับยกขนาดความสูงของรถขึ้นอีก 2 นิ้วนะครับผมแต่ว่าตัวล้อแม็กนี่ยังเป็นแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 16 นะครับน็อตเนี่ย6รูนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับคันนี้ได้ยางปี 19 นะครับผมเนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะครับผมเป็นยางปี 2019 นะครับดอกยังหนาปักอยู่เลยนะครับวิ่งได้อย่างน้อยอีก 20,000 โลหรือถึง 30,000 โลด้วยซ้ำนะครับผมยางตัวนี้นะครับผมมาไล่กันมาต่อด้านข้างเลยนะครับผมตัวนี้กระจกหูช้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้นี่อยู่ตรงนี้นะครับผมขอบๆเลยนะฮะแล้วก็มีโลโก้ของตัว Hi-Rider นะฮะติดอยู่ที่ตรงประตูนะครับผมตัวเบ้ารองมือจับประตูเป็นโครเมียมนะฮะตัวนี้เป็นโครเมียมแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดภายในให้ดูอีกทีหนึ่งนะพาไล่ดูภายนอกกันก่อนนะฮะนี่ตัวล้อแม็กด้านหลังก็ให้ดูด้วยครับเป็นดรัมเบรกนะครับนี่เลยด้านหน้าจะเป็นดิสด้านหลังเป็นดรัมแล้วก็ตัวคัสซีต่างๆเห็นไหมฮะ ยังกริบอยู่เลยนะครับผมไม่มีคราบสนิมนะครับไม่มีคราบอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างยังคงเดิมหมดสภาพโดยรวมดูดีมากนะครับคันนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาจะพ่นกันสนิมมาให้ด้วยนะคันนี้นะครับดูจากสีที่มันดูเงาๆแปลกๆนะน่าจะมีการเคลือบมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว liner นะครับอันนี้ก็เป็น liner ของตัว Mac Liner เองเลยนะครับผมไม่ใช่ Isuzu นะครับใช้งานได้เลยทั่วไปเลยหนาปากนะครับผมใช้งานได้เลย นะครับตัวด้านท้ายนะครับรุ่นนี้เนี่ยไฟท้ายของเขาเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของตัวไฟถอยแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวยังเป็นหลอด multi-reflector อยู่แต่ตัวไฟเบรกแล้วก็ตัวไฟหรี่ของเขาเป็น LED นะครับนี่เป็นผสมกันนะครับผมทำมาได้สวยงามนะครับผมตัว LED ก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับหลอดพวกนี้ไม่ค่อยขาดหรอกครับผมมันจะมีอายุของเขาเนี่ยน่าจะ 10,000 ชั่วโมงนะหลอด LED เนี่ยครับใช้ยาวๆไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวดึงฝาท้ายเดี๋ยวนี้จะเป็นโครเมียมนะเดี๋ยวผมจะเปิด พื้นที่ใช้สอยของตัวกระบะหลังให้ดูด้วย ปึ๊บนี่ นะครับกว้างขวางเลยนะครับผมบางทีพ่อค้าแม่ขายนะครับหรือว่าใครก็ตามที่อยากได้คันนี้นะครับเอาใช้เป็นรถ ประจำบริษัทก็ได้นะหรือว่ารถประจำบ้านนะครับหรือว่ารถไปขนของขายของอะไรเงี้ยก็ตอบโจทย์ดีราคาไม่แรงด้วยนะครับผมเมื่อกี้ก็แจ้งราคาตัวใบสคบไปแล้วนะ นี่ครับผมพาแล้วดูรอบคันเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Space Cab นะครับแคปตัวนี้ก็เปิดแคปได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเปิดให้ดูนะครับผมเปิดดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ เปิดเข้ามาเลยปึ๊บ นะครับมันจะมีตรงนี้นะครับนี่เราเอามือสอดมาตรงนี้นะครับนี่สอดตรงนี้แล้วก็ปึ๊บเปิดได้เลยนะครับผม ปึ๊บ พื้นที่เราก็จะจำกัดนิดนึงนะครับผม นี่ พื้นที่ภายในนะครับกว้างขวางนะครับผมมิติการใช้สอยเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยเพราะว่าหลังคาเขาเว้าสูงขึ้นไปอีกนะครับผม ตัวด้านหลังก็รู้สึกว่าจะแคบไหมไม่ได้แคบนะไอ้คันเนี้ยเขาไม่รู้ว่าใครปรับเบาะมาซะสุดเลยนะครับผมแต่นั่งจริงแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับผม นี่พื้นที่ด้านหลังก็จะเหลือประมาณนี้นะครับผมเหลือประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะรุ่นนี้ยังเป็นเบาะผ้านะครับยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับผมส่วนเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 speed แล้วนะครับเกียร์ธรรมดา6 speed นี่จะพาดึงมาดูเป็น6 speed แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัววิทยุรุ่นนี้ยังไม่มีหน้าจอมาให้นะเป็นตัววิทยุธรรมดานะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้ไหมรุ่นนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมย้ำเลยว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะตัวรุ่นนี้นะครับบางคนก็ไปถอดสายหน้าจออะไรกันก็แล้วแต่การใช้งานเนาะแต่ว่าเดิมๆนี่เราเน้นขายรถเดิมๆเลยนะครับมาไงก็ขายอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะครับรุ่นนี้ยังเป็นแอร์บิดอยู่นะครับเป็นแอร์บิดอยู่นะครับผมยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะเผื่อบางคนเขาไม่ชอบเกียร์ออโต้ก็มาเล่นคันนี้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวพวงมาลัยรุ่นนี้มันไม่มี multifunction มาให้นะเป็นพวงมาลัย clean ๆเลยโล่งๆเลยนะครับแต่ว่าตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยนะครับรุ่นนี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบเป็นแยกโซนนะแบบเป็นซ้ายขวาแล้วก็มีหน้าจอแสดงผลตรงกลางนะครับผมก็หน้าปัดเรือนไมล์ทำมาสวยงามนะครับแผงคอนโซลของเขาเป็นโทนสีดำนะครับแผงคอนโซลของเขาจะเป็นโทนสีดำแล้วก็จะมีการตัดคิ้วที่เป็นสีเงินนะครับนี่เลยเนี่ยคิ้วยาวลงมานี่เลยนะครับสวยงามทีเดียวนะครับทำได้ มันดูเด่นนะตัวเวลาตัดคิ้วเนี่ยมันก็จะดูเด่นนะครับแต่ แถบประตูต่างๆก็จะเป็นโทนสีเดียวกันเลย นะครับโทนเดียวกันเลยหมดเลยนะครับผมตัวนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับภายในกริป นะครับผมภายในกริปนี่คันนี้มีติดกันทรงกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนี่กันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราดูภายนอกภายในกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาต่อกันด้วยห้องเครื่องกันเลยนะครับว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับตัวห้องเครื่องนะครับผม สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ DDI นะครับของ Isuzu เลยนะครับพร้อมกับระบบตัวเทอร์โบนะครับผมช่วยนะครับมาเร่งในเรื่องของตัวแรงบิดแล้วก็แรงม้านะครับผมอัตราการเร่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอบสนองค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมตัววัยรุ่น 1.9 เนี่ยเขาจะรู้กันอยู่แล้วนะเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแต่ปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับผมเทอร์โบได้ดังปิ้วเป้าเลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวโครงสร้างนะก็ไหนๆก็เปิดแล้วก็พาดูด้วยเลยนะครับนี่ให้ดูเพจด้วยนี่ยังอยู่ครบถ้วนเลยเพจเดิมๆนะครับโครงสร้างต่างๆอยู่ครบหมดนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับผมยังไงอย่างนั้นนะครับนี่น็อตฝากระโปรงให้ดูเลยนะครับผมเดิมๆนะครับคันนี้สวยเดิมนะครับการันตียิ่งกว่า 100% นะครับว่าไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีจมน้ำนะครับผมโครงสร้างฝากระโปรงต่างๆก็เดิมหมดเลยนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดจากศูนย์นะครับออกมายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับผมคันนี้สวยเดิม 100% นะครับการันตีนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ เข้ามาดูได้ทุกวันนะครับผมเผื่อบางทีเห็นผมรีวิวแล้วยังแบบยังไม่ถูกใจนะอยากเห็นด้วยตัวเองอยากเห็นรถจริงก็เราเปิดทุกวันนะครับเราจะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับซอย 68 แยก 1นะครับผมแขวงเขตมีนบุรีนะครับผมดูเลยโรงพยาบาลศรีรักษ์มานิดนึงนี่เรามองไปเนี่ยตึกเนี่ยโรงพยาบาลศรีรักษ์อยู่ตึกนี้นะครับเข้ามาในซอยนิดเดียวก็เจอเราแล้วนะครับผมอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับก่อนพยนต์อยู่ทุกวันนะครับผมที่นี่เปิดทำการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับผมให้บริการเนี่ยตั้งแต่ 9 โมงนะจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับมาได้ตลอดนะครับผมแล้วก็ที่นี่นะครับต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยเราไม่มีแค่คันนี้เรามีให้เลือกหลายคันนะครับเผื่อบางทีลูกค้าไม่ถูกใจนะครับอยากดูคันอื่นก็สามารถมาดูได้หลายคันเปรียบเทียบกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคันนี้นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับสำหรับตัว 1.9 L นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นแคปยกสูงนะครับผมของตัว Isuzu นะครับเป็นตัว Hi-Rider นะครับผมหากสนใจก็ติดต่อกรพยนต์ที่เบอร์โทร 080-252 นะครับ 2670 นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับ add ไลน์ได้นะครับผมหรือว่าลูกค้าอีกเรื่องหนึ่งคือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเองนะครับก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับแล้วก็ อยากจะสแกนจุดไหนนะครับวิดีโอคอลหาผมเลยนะครับผมจะพาลูกค้าไล่ดูทีละจุดแบบจุดต่อจุดแบบตัวต่อตัวเลยนะครับผมแบบนั้นกันเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเพชรยนต์ด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าผมจะกลับมาในรถรุ่นไหนอีกนะครับคอยติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ